กดไลค์ได้ กดโกรธได้ แต่อย่ากดหัวใจนะ เราไม่อยากคิดไปเอง หยอกๆนะครับ โพสต์นี้กดหัวใจได้ไม่มีกฎห้ามใจนะครับ แพ็กเกจ Resin Luxury ที่ให้การปกป้องครบทุกมิติกับ Toyota Alphard
แพ็กเกจปกป้องแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ กับ Resin Luxury ที่มาพร้อมการขัดปรับผิวส้ม เป็นการขัดเลกเกอร์ส่วนเกินออกทำให้ผิวมีความเงา คม สวยเหมือนกระจก พร้อมเคลือบ Super Resin ที่เป็นน้ำยาแก้วแท้คุณภาพสูง ให้ค่าความแข็งระดับ สิบ H ช่วยเพิ่มความเงาแวววาวให้กับรถแบบเด่นชัด Toyota Alphard คันนี้เลือกติดฟิล์มกันรอยสะเก็ดหิน Luxury Series ที่ผลิตด้วยวัตถุดิบ ยู ที แอล จากประเทศอเมริกา วัตถุดิบนี้มีความใสเป็นธรรมชาติ มีความชัดและมีความคงทนสูงสุด เมื่อติดแล้วจะขับความใสได้เร็วกว่าวัตถุดิบอื่น ๆ โดย Luxury มีความหนา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอน มีการต้านมลภาวะและการไล่น้ำได้ดีเยี่ยม ด้วยเทคโนโลยี Oleophobic Effect อีกทั้งยังมีเทคโนโลยี Instant Healing คือสามารถฟื้นฟูริ้วรอยได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องรอความร้อน
To the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough.